สุนารี ราชสีมากับวาวเตอร์เผยสาเหตุตัดสินใจแยกห้องนอนกัน เรียกได้ว่าเป็นคู่รักต่างวัยที่น่ารักมากๆค่ะสำหรับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังสุนารี ราชสีมาและสามีฝรั่งตาน้ำข้าววอลเตอร์โดยเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่เรื่อยๆผ่านโซเชียลพากันดูแลน้องสุนัขหลายตัวที่บ้านสุดอบอุ่นแต่มีเรื่องหนึ่งที่หลายคนอยากรู้สาเหตุว่าเป็นเพราะอะไร ทำไมพวกเขาถึงต้องแยกห้องนอนกันพร้อมย้อนเล่าความฝันแปลกที่ทำให้ถูกลอตเตอรี่รางวัล2กว่า 1,400,000 บาทผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 ที่มีเบ้นพรชิตาและอาจารย์เป็นหนึ่งเป็นพิธีกรดำเนินรายการ โดยทั้งคู่ควงแขนเผยถึงประเด็นนี้ผ่านรายการคุยแซบโชว์บอกว่าแยกห้องนอนกันจริงๆเพราะมันมีช่วงหนึ่งแยกนอนจริงๆเป็นช่วงเราเป็นวัยทองกลัวสามีเหม็นสามีเหมือนตอนเราแพ้ท้องจะมีอาการแบบนั้นแต่ต้องตัวเรานิดนึงก็กลัว ไม่รู้จะบอกเขายังไงแต่ก็กลัวเขาจะเครียดเลยตัดสินใจบอกเขาเขาก็เข้าใจและเขาพยายามช่วยกันไปหาหมอดูแลที่สามารถให้เราดีขึ้นได้ซึ่งแยกกันไม่ถึง3 ปีแต่เรื่องไม่ตกถึงท้อง3 ปีถามวอลเตอร์รู้สึกอย่างไรบ้างก็เข้าใจเขา ถูกลอตเตอรี่ 1.4 ล้านสุนารีฝันว่าหิวเข้าบ้านซื้อบ้านเลขที่ชี้ไป830 ใบตอนแรกคิดว่าไม่ถูกเพราะพอลอตเตอรี่ออกและเย็นๆเขาจะส่งข้อความเข้ามาก็ทำงานต่อเช้ามามีเงินโอนเข้ามาเราตกใจว่าเงินอะไรเลยกดเข้าไปดูในแอปเราดีใจมาก